เข้าสู่การ ขอขมากรรม หลับตาน้อมจิต เพื่อเกิดสติ สูดลมหายใจลึกๆแล้วก็ผ่อนออกยาวๆช้าๆสบาย นะโมตัสสะสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทโธกัมมัฏฐาโม
พุทโธกัมมะถาโม
กัมมจุติสัมพุทโธ
กัมมะจุติสัมพุทโธ
กรรมใดๆขอโหสิกรรมด้วยสัมพุทโธ
กรรมใดๆขอโหสิกรรมด้วยสัมพุทโธ
สัพพังอาปะราทัง
สัพพังอาปะราทัง
ธรรมทเมพันเต
ธรรมะทเมพันเต
อุกาสะทวารตะเยนะคตัง
อุกาสะทวารตเยนะคตัง
สัพพังอาปะราทัง
สัพพังอปะราทัง
ธรรมทเมพันเต
ธรรมะทเมพันเต
อุกาสะขมามิพันเต
อุกาสะขมามิพันเต
กายกัมมัง
กายกัมมัง
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
สันจิจกัมมัง
สันจิจกัมมัง
อสันจิจกัมมัง
อาสันจิจกัมมัง
ขมันตุเม
ขมันตุเม
อโหสิกัมมัง
อาโหสิกัมมัง
ภวันตุเม
ภวันตุเม
หากข้าพเจ้า
หากข้าพเจ้า
เอ่ยชื่อนามสกุล จงใจหรือประมาทพลาดพลั้งล่วงเกิน
จงใจหรือประมาทพลาดพลั้งล่วงเกิน
ต่อพระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์เจ้าทุกๆพระองค์
ต่อพระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์เจ้าทุกๆพระองค์
พระอรหันต์เจ้าทุกๆพระองค์
พระอรหันต์เจ้าทุกๆพระองค์
พระโพธิสัตว์เจ้าทุกๆพระองค์
พระโพธิสัตว์เจ้าทุกๆพระองค์
คุณบิดามารดาผู้ให้กำเนิด
คุณบิดามารดาผู้ให้กำเนิด
คุณครูบาอาจารย์
คุณครูบาอาจารย์
ผู้ประสิทธิ์ประสาท
ผู้ประสิทธิ์ประสาท
วิชาความรู้ให้กับลูก
วิชาความรู้ให้กับลูก
ทั้งทางโลกและทางธรรม
ทั้งทางโลกและทางธรรม
รวมถึงผู้มีพระคุณทั้งหลาย
รวมถึงผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ที่เมตตาจุนเจือข้าพเจ้าในภพชาติปัจจุบันนี้
ที่เมตตาจุนเจือข้าพเจ้าในภพชาติปัจจุบันนี้
ข้าพเจ้าขอโหสิกรรม
ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม
กรรมใด
กรรมใด
ที่ทำแก่ผู้ใด
ที่ทำแก่ผู้ใด
ในชาติใดๆก็ตาม
ในชาติใดๆก็ตาม
รวมทั้งปฐมชาติ
รวมทั้งปฐมชาติ
ปฐมกัปทั้งปวง
ปฐมกัปทั้งปวง
รวมถึงกรรมของบรรพบุรุษของข้าพเจ้า
รวมถึงกรรมของบรรพบุรุษของข้าพเจ้า
ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทุกดวงจิต
ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทุกดวงจิต
ได้โปรดอโหสิกรรมนั้น
ได้โปรดอโหสิกรรมนั้น
ให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด
ให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด
ได้โปรดอย่าจองเวร
ได้โปรดอย่าจองเวร
อย่าจองกรรม
อย่าจองกรรม
ต่อกันตลอดไปอีกเลย
ต่อกันตลอดไปอีกเลย
แม้แต่กรรมที่
แม้แต่กรรมที่
ใครๆทุกดวงจิต
ใครๆทุกดวงจิต
ในภพชาติปัจจุบันนี้
ในภพชาติปัจจุบันนี้
รวมถึงปฐมชาติ
รวมถึงปฐมชาติ
ปฐมกัปทั้งปวง
ปฐมกัปทั้งปวง
ที่ได้เคยล่วงเกินกับข้าพเจ้าก็ตาม
ที่ได้เคยล่วงเกินกับข้าพเจ้าก็ตาม
ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น
ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น
ขอยกถวายพระพุทธเจ้าเพื่อเป็นอภัยทาน
ขอยกถวายพระพุทธเจ้าเพื่อเป็นอภัยทาน
จะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป
จะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป
ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้
ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้
จงเป็นปัจจัย
จงเป็นปัจจัย
ให้ครอบครัวข้าพเจ้า
ให้ครอบครัวข้าพเจ้า
บุตรหลาน
บุตรหลาน
ตลอดจนวงศาคณาญาติ
ตลอดจนวงศาคณาญาติ
ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า
ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า
จงมีแต่ความสุข
จงมีแต่ความสุข
ความโชคดี
ความโชคดี
ความเจริญรุ่งเรือง
ความเจริญรุ่งเรือง
พบแสงสว่าง
พบแสงสว่าง
มีดวงตาเห็นธรรม
มีดวงตาเห็นธรรม
สำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม
สำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม
ข้าพเจ้าจะปฏิบัติแต่สิ่งที่ดี
ข้าพเจ้าจะปฏิบัติแต่สิ่งที่ดี
สิ่งที่ชอบ
สิ่งที่ชอบ
สิ่งที่ควร
สิ่งที่ควร
สิ่งที่ถูกต้อง
สิ่งที่ถูกต้อง
ตราบเข้าสู่พระนิพพานเทิน
ตราบเข้าสู่พระนิพพานเถิด
นิพพานะปัญจโยโหนตุ
นิพพานะปัญจโยโหนตุ
สำรวมจิตลูก เราจะเข้าสู่การ กรวดน้ำแผ่เมตตากัน พระแม่ธรณีเจ้าเอ๋ย
พระแม่ธรณีเจ้าเอ๋ย
สังขาตังโรกะวิทู
สังขาตังโลกวิทู
อยู่แล้วหรือยัง
อยู่แล้วหรือยัง
อยู่แล้ว
อยู่แล้ว
ขอทรงได้โปรด
ขอทรงได้โปรด
มารับทราบ
มารับทราบ
และมาร่วมอนุโมทนาบุญนี้
และมาร่วมอนุโมทนาบุญนี้
ลูกขอฝากนำบุญกุศลนี้
ลูกขอฝากนำบุญกุศลนี้
ให้แก่ทุกสรรพสิ่ง
ให้แก่ทุกสรรพสิ่ง
ทุกภพทุกภูมิทุกปิติด้วยเถิด
ทุกภพทุกภูมิทุกปฏิด้วยเถิด
อาญาตน้ำจ้า สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัทธาโหนตุ
สัทธาโหนตุ
อเวราสุขชีวิโน
อเวราสุขชีวิโน
กตังปุญญัง
กตังปุญญัง
พลังมยหัง
พระรังไมหัง
สัพเพภาคี
สัพเพภาคี
ภวันตุเต
ภวันตุเต
ขออานิสงส์ผลบุญนี้
ขออานิสงส์ผลบุญนี้
ที่ข้าพเจ้าได้ทำครั้งนี
ที่ข้าพ้เจ้าได้ทำครั้งนี้
จงถึงแก่
จงถึงแก่
อธิษฐานจิตเอาลูก พนมมือจ้า บุญใดกุศลใด
บุญใดกุศลใด
ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้ว
ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้ว
ตั้งแต่อดีตชาติ
ตั้งแต่อดีตชาติ
จนถึงชาติปัจจุบันนี้
จนถึงชาติปัจจุบันนี้
และในวินาทีนี้
และในวินาทีนี้
ขอให้ข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุข
ขอให้ข้าพเจ้ามีแต่ความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
มีกำลังกาย
มีกำลังกาย
มีกำลังใจ
มีกำลังใจ
กำลังสมาธิ
กำลังสมาธิ
กำลังสติปัญญา
กำลังสติปัญญา
มีศีลดี
มีศีลดี
มีจิตดี
มีจิตดี
มีปัญญาดี
มีปัญญาดี
อันหนึ่งหากข้าพเจ้ายังวนเวียนว่ายตายเกิด
อันหนึ่งหากข้าพเจ้ายังวนเวียนว่ายตายเกิด
พอหยุด อยู่ในวัฏฏะสงสารนี้
อยู่ในวัฏฏะสงสารนี้
ขอให้ข้าพเจ้าได้เกิดร่มเงาในพุทธศาสนา
ขอให้ข้าพเจ้าได้เกิดในร่มเงาพระพุทธศาสนา
เกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ
เกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ
มีผู้ชี้แนะนำทางที่ถูกต้อง
มีผู้ชี้แนะนำทางที่ถูกต้อง
จนกว่าจะถึงฝั่งพระนิพพานเทิน
จนกว่าจะถึงฝั่งพระนิพพานเถิด
สาธุสาธุ สาธุ